สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา Welcome to our country home in the United States of America. วันนี้เป็นวันแรกของการแข่งขันยิงธนูณเมืองโคแมน ในรัฐอลาบามาค่ะ เมื่อวานเรามาฝึกซ้อมกัน วันนี้เราเข้าสนามแข่งขันจริง บรรยากาศเขียวขจีที่นี่ แต่อากาศร้อนมากค่ะ เท่าที่สังเกตดูแล้ว พบว่าบรรดาคนที่เข้ามาร่วมการแข่งขันเมื่อเทียบกับรัฐอิลลินอยส์ที่เราไปมาเมื่อเดือนที่แล้ว คนที่เข้ามาที่นี่รู้สึกว่าจะน้อยกว่าจำนวนคนไม่พลุกพล่านมากมายเหมือนที่รัฐอิลลินอยส์สถานที่จัดก็ค่อนข้างจะเล็กกว่า แต่บรรยากาศก็ดูจากภาพแล้วก็สวยงาม การให้บริการก็มีเรื่องที่ต้องตำหนินิดนึง คือเรื่องของน้ำดื่มค่ะ ไม่มีน้ำขวดดื่มให้ดื่มนะคะ มีแต่น้ำใส่ไว้ใน cooler เราต้องไปเปิดน้ำใน cooler ทานเอา และก็มีตั้งไว้ไม่โดยทั่วไป ด้วยอากาศร้อนๆทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบการให้บริการแบบนี้เลย มันเหมือนขาดตกบกพร่อง แต่ก็นั่นแหละ การให้บริการอาจจะเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ดูแล และปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการให้บริการของผู้จัดงานก็เป็นได้ แต่เอาเถอะก็ทนได้ละเนาะเราได้เจอเพื่อนเก่าที่ครั้งที่เราไปแข่งยิงธนูที่อิลลินอยส์หลายคน แล้วก็มีคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เริ่มยิงใน target เดียวกัน ส่วนอีก2คนเป็นเพื่อนใหม่ แต่ก็ได้เจอกันมาแล้วตั้งแต่ครั้งที่แล้ว ส่วนมากนักยิงธนูที่เข้าแข่งขัน ก็มักจะเจอกันไปในทุกๆรัฐก็มักจะเจอกันสม่ำเสมอ ในวันนี้ทุกคนที่แข่งขันในกลุ่มของคุณลุงมีทั้งหมดรวมกันคุณลุงด้วยเป็น4คน ทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ วันนี้คุณลุงทำคะแนนได้พอสมควรแต่ก็พลาดไปรายการหนึ่งที่เราแค่ได้คะแนนแค่ 5 คะแนน การให้คะแนนของการยิงธนูจะมีตั้งแต่ 5 คะแนน 8 คะแนน 10 คะแนน และสูงสุดคือ 12 คะแนน นั่นหมายความว่าการยิงไปที่เป้าหมายของคุณไปอยู่จุดสำคัญแค่ไหน หากเราไม่พลาด 5 คะแนน เราก็ แล้วมาฟังกันใหม่วันพรุ่งนี้ว่าไอ้คะแนนตัวนี้มันมีความหมายแค่ไหนค่ะ เมื่อร่วมกันยิงธนูครบ 20 target ในของการแข่งขันนั้น เราก็เดินทางกลับค่ะ แล้วเราก็เตรียมพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นหนุ่มๆเขานั่งเก็บคะแนนกันอยู่ เมื่อเรากลับออกมาก็ฝนตกพรำๆค่ะ จนถึง campsite ว้าว สิ่งที่เห็นเห็ดค่ะ มีเห็ดแบบนี้จำได้ว่าไปเห็นน้องคนหนึ่งเขาเก็บเห็ดแบบนี้ไปกินด้วยแต่ก็อย่างว่าแหละป้าอ้อยไม่รู้จักค่ะ ไม่ว่าเห็ดอะไรที่เจอยกเว้น Morel Mushroom ป้าอ้อยก็จะไม่กินไม่เก็บมากิน ได้แต่ชื่นชม แล้วก็รู้สึกคำว่าเสียดายนั่นแหละ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมการใช้ชีวิตของเราสองคนในชนบทของสหรัฐอเมริกา แล้วเราจะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ เราจะรู้ว่าคุณลุงจะได้ที่หนึ่งอีกหรือเปล่า เรามาชมกันต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดี บ๊ายบายค่ะ